สวัสดีครับท่านผู้ชมผ่านระบบอินเทอร์เน็ตออนไลน์ทุกท่านครับกระผมสุขไทยธนสุการและทีมงานเจ้าของเพจบ้านดงแสนสุขสามร้อยหกสิบองศาในเหตุการณ์จำลองเหตุการณ์จินตนาการตลอดจนเหตุการณ์ที่เป็นจริงที่เกิดขึ้นแล้ว วันนี้ทุกท่านคงอยากทราบแล้วว่าทำไม บ้านดงแสนสุขสามร้อยหกสิบองศา ถึงมีผู้คนสนใจเข้ามาชมเพจและกดไลค์ ให้กับบ้านดงแสนสุขสามร้อยหกสิบองศามากมายถึงขนาดนี้ กระผมและทีมงาน ขอกราบเชิญชวนทุกท่านเข้าชมวิธีการกระบวนการเทคนิค การสร้างความสนใจให้กับท่านผู้ชมผ่านทางกลุ่มของกระผมณบัดนี้ครับ
กับผมและทีมงานได้นำเสนอ โครงการบ้านแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศา ก็เพราะว่า ผ่านสื่อสังคมออนไลน์ เพราะว่าสื่อนี้เสนอตอบโจทย์ได้สองด้านก็คือ หนึ่ง ด้านผู้เสนอ สอง ก็คือด้านผู้รับ ซึ่งสามารถโต้ตอบกันได้ทันใจ ซึ่งผิดกับวิทยุและโทรทัศน์ พร้อมทั้งหนังสือพิมพ์ ซึ่งเป็นสื่อที่ตอบโจทย์ได้ด้านเดียว เพราะฉะนั้นกับผมและทีมงานจึงมีความประสงค์ที่ จะอยากจะนำเสนอสื่อนี้
วรรณกรรมที่ทางกลุ่มได้นำมาใช้คือเราได้หยิบยก คุณตันภาสกรนทีหรือคุณตันแห่งอิชิตันนะคะ เพราะอะไรนั่นเหรอคะ ก็เพราะว่าคุณตันมีแนวคิดที่ว่า หากมีสมองมีมือและมีใจที่เต็มไปด้วยความมุ่งมั่นและตั้งใจไม่มีอะไรที่เป็นไปไม่ได้ค่ะ อีกทั้งการบริหารธุรกิจของคุณตัน ท่านก็ไม่ได้มีปริญญาทางด้านการตลาด แต่อาศัยที่เป็นคนชอบคิด ชอบที่จะถาม มีการวางแผน จึงประสบผลสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ค่ะ และเช่นเดียวกัน บ้านดงแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศา เกิดจากบุคคล ห้า คน ไม่มีปริญญาทางด้านการตลาด แต่มีแนวคิดที่ตรงกัน มารวมตัวกัน เพื่อสร้างเพจนี้ให้เป็นที่สนใจ และเข้ามากดไลค์ค่ะ ไม่แน่นะคะ หากไม่มีกำหนดระยะเวลา เพจบ้านดงแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศา ต้องถึงล้านแน่ค่ะ
กระบวนการทำงานและเทคนิคการทำงาน โดยใช้สื่อเครือข่ายสังคมออนไลน์ เริ่มต้นเริ่มต้นด้วยการมอบหมายการทำงานผ่านระบบอินเทอร์เน็ต โทรศัพท์มือถือ ด้วยวาจาการบอกต่อ และด้วยลายลักษณ์อักษรโดยผ่านระบบ อีเมล และ เฟซบุ๊ก เพื่อนำเข้าสู่ บ้านดงแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อตอบสนองและการกดไลค์ให้ โดยทีมงานมีวิธีการนำเสนอแนวคิด ให้บรรลุวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง การสร้างเพจ บ้านดง สามร้อยหกสิบ องศา แชร์เพจ ในกลุ่มเครือข่ายในสังคมออนไลน์ สาม ใช้ระบบโทรศัพท์ มือถือการแจ้งเครือข่าย
ผลการทดลองดำเนินการในเครือข่ายสังคมออนไลน์ จากการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์โครงการบ้านดงแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศา ในเครือข่ายสังคมออนไลน์ ปรากฏว่ามีคนเข้าชมเพจเป็นจำนวนมาก การสร้างเพจเผยแพร่วันแรกในการสร้างเพจเสร็จคือวันที่ สาม มิถุนายน มีคนกดไลค์ให้จำนวน ยี่สิบเจ็ด คน วันที่สองมีคนกดไลค์ให้จำนวน สี่สิบเก้า คน วันที่สามมีคนกดไลค์ให้จำนวน สี่สิบสอง คน และจนถึงปัจจุบันวันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าห้าหก รวมระยะเวลาเป็นเวลา เจ็ด วัน รวม รวมคนกดไลค์ให้ทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คน สรุปผลจากวิธีการดำเนินงานการสร้างเพจบ้านดงแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อให้คนกดไลค์ให้มากที่สุด โดยใช้วิธีหลายวิธี แต่วิธีที่ได้รับการตอบสนองมากที่สุดก็คือ วิธีแชร์เพจเข้าไปในกลุ่มเครือข่ายต่างๆ ใน เฟซบุ๊ก พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์ให้ช่วยกดไลค์ให้ในเพจบ้านดงแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศา ข้อมูลเชิงลึกสรุปได้ว่า มียอดผู้สนใจเข้าชมเพจต่อสัปดาห์จำนวน สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ คน มียอดผู้สนใจและพูดถึงบ้านดงแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศาจำนวน สองร้อยสามสิบ คน และยอดผู้ที่สนใจเข้าชมเพจและกดไลค์ให้เพจจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ คนค่ะ
ขอเชิญชวนทุกท่านมากดไลค์ให้กับบ้านดงแสนสุข สามร้อยหกสิบ องศา ขอบคุณมากครับ